เสียบแบตไว้หน้าบ้านนี่
ที่เตียนี่
ลิ้นจี่พันธุ์จักรพรรดิค่
เออเรา
โทรศัพท์หยองเนี่ยมาฮัก
ะนี่ของ สวนที่สวนเข็มอัปสรเองค่ะทุกคนค่ะ
อยู่หน้าบ้านค่ะ
นี่
ยองกับฮักโทรศัพท์
ชอบ
เอาบ่แมวอ่ะอย่ามาเฮ้อ
โอ้หมอ
พี่ป้อนจะเอาอ่ะ
พันหยัง
โอเค
ฮะ
พันอะไร
พันพันผสมเนี่ยค่ะ พันคิว โอ้มันลวกตาย
ลักปลาทูกินไหมเหรอ
ฮะ
ลักปลาทูกินด้วย
มันเดินจริงจัง มันเดินจริงจัง
มันรีบเอา
มันกระโดดเอา
ตักแกะให้นะ
มันลวกจะตายมันลักปลาทูกิน
ฮะเฮ้ย
ทำไมล่ะ
เฮ้ยโอ้ย
ถึงผมจด
แล้วยังยำของแม่แป๊บแล้วนั่น
นี่
แมวลวกจะตาย
ฉ่ำ
ลักปลาทูกิน
เนี่ยเหรอ
โอ้โห
วะวะวะ
แซ่บ
ปั๊บเนี่ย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 
อันใดก็งาม
อืม
อืมกิน กิน
เอาไปฝากป้องยำ
อร่อยมาก
เออเลย
หวานฉ่ำ
ลาจะแต่งก้นละ